เพราะว่าหลาย ๆ คนนะคะเวลาที่เราใช้ชีวิตเนาะคือบางทีเราก็อาจจะลืมตัวไปในด้านที่สำคัญสำคัญนะคะสำเร็จในอีกด้านหนึ่งนะคะอีกด้านหนึ่งเราก็ลืมตัวไปนะคะซึ่งพี่น่าคิดว่านะคะ8ด้านนี้มันเป็น8วงล้อนะคะที่เราทุกคนเนี่ยนะคะใช้ชีวิตอย่างสมดุลอย่างสนุกสนานในอย่างวันนี้เนี่ยให้เราคิดเลยว่าการที่เราเนี่ยนะคะใช้ชีวิตหรือว่าทำงานก็ตามเนี่ยนะมันคือการเล่นเกมโอเคไหมคะทุกคนมันคือการเล่นเกมนะคะถ้าเราเล่นเกมให้แบบสนุกนะคะคือไม่รู้จักในการเรียนรู้ในการที่เล่นเกมแพ้ด้วยนะคะหน้านี้เนี่ยพี่น่านะคะได้คุยกับลูกชายนะคะบอกว่าการเล่นเกมดียังไงนะคะเขาบอกว่าการเล่นเกมเขาก็ได้เรียนรู้ว่ารู้แพ้รู้ชนะนะคะต้องทำยังไงนะก็ต้องบอกว่านะคะมันมีหลายด้านมากๆเลยแรกเลยนะคะด้านของเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วก็การเงินของเรากำลังส่งผลต่อการเงินของเราหรือเปล่านะคะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยพี่น่าก็จะย้ำเตือนอยู่เสมอเลยนะคะว่าถ้าเราเนี่ยนะมีอาชีพที่เป็นหลักอยู่แล้วนะคะหาอาชีพเสริมในออนไลน์ได้เพราะว่าเราเนี่ยเกิดในยุคดิจิตอลแล้วถูกไหมตอนนี้เราอยู่ในโลกของดิจิตอลแล้วมือถือเนี่ยหารายได้เสริมค่ะมันเป็นส่วนหนึ่งทำให้เรานะคะได้เพิ่มเรื่องของรายได้เพิ่มขึ้นนะคะพี่น่าเชื่อว่าหลายคนนะคะทำงานประจำอยู่อาจจะไม่พอใช้อีกอย่างก็คือว่าความมั่นคงนะคะมันไม่มีอยู่ในโลกใบนี้ละ <laughs> เราเป็นคนที่แบบตัวเล็กๆปรับตัวง่ายปรับตัวให้เข้ากับยุคของดิจิทัลนะคะเอาคำว่าตัว E ออกใช่ไหมคะ E คืออะไรนะคะอีโก้นั่นเอง <laughs> ยุคมันไม่เหมือนเดิมแล้วโลกนี้มันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วแล้วมันก็จะไม่มีทางที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกเข้าใจไหมคะเมื่อก่อนเนี่ยไม่ค่อยแบบว่ากล้าที่จะปรับตัวตัวเองนะคะเพราะว่าเราคิดว่าเรายึดติดอยู่กับงานเดิมๆเก่าๆของเราอะเรามีหัวโขนเรื่องของการเป็นเจ้านายตัวเองอะเรามีหัวโขนเรื่องของเราคิดว่าเรามีร้านแบบหลายสาขาแล้วนะคะเรายิ่งใหญ่เราโอเคแล้วนะคะเราดีกว่าคนอื่นแล้วเราคิดว่ามันดีมากแล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทุกคนรู้ไหมคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ของเราเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้ว่าความมั่นคงในโลกนี้มันไม่มีอยู่จริงนะคะไม่มีธุรกิจไหนที่มั่นคงตลอดไปไม่มีคนอย่างตัวเราเองเนี่ยนะคะความรู้สึกของเรายังจะเปลี่ยนไปได้ตลอดเวลาเลยคุณรู้สึกไหมว่าบางทีเนี่ยเรารู้สึกชอบคนนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกแต่หลังจากที่เราเห็นพฤติกรรมอะไรบางอย่างหรือว่าสิ่งที่เราไม่ถูกใจหรือสิ่งที่เราไม่ชอบเราก็ความรู้สึกของเราก็เปลี่ยนจากคนคนนี้ไปถูกไหมถูกไหมฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ยอมรับก่อนว่าตอนนี้เนี่ยนะการงานหรือว่าการงานเนี่ยเราเนี่ยไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะเราต้องใช้เรื่องของสื่อเครื่องมือเป็นตัวช่วยจริงๆนะคะวันนี้เราต้องเอาอีโก้ความเก่งกาจของเราในอดีตออกไปให้หมดเพื่อที่ว่าจะนำเอาความเก่งของคุณ อีกยุคนึงอะนะคะยุคของดิจิตอลเนี่ยนะคะที่คุณกำลังต้องพัฒนาตัวเองอะออกมาใช้เป็นการทดแทนขึ้นไปค่ะฉะนั้นเราต้องล้างสมองของเราเดิมๆนะคะออกไปก่อนโอเคไหมเราปรับตัวณวันนี้เนี่ยนะคะถึงแม้ตอนนี้คุณจะอาจจะเจอเรื่องของวิกฤตอะไรสาหัสหนักหนาอะไรอยู่ก็แล้วแต่ค่ะแต่ถ้าเราปรับตัวแล้วก็เราก็ใช้เครื่องมือสื่อของเราให้เกิดประโยชน์นะคะอีก3ปีหรือ5ปีข้างหน้าชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นเหมือนเดิมค่ะ เชื่อพี่ลีน่าไหมคะ ถ้าคุณเชื่อเนี่ยนะอีก3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิม ถ้าคุณเอาตัวเองน่ะนะคะออกมาพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะคะด้านถัดไปค่ะ แน่นอนค่ะว่าการที่เราเนี่ยจะทำอะไรสำเร็จนะด้านของครอบครัวสำคัญที่สุดค่ะ ด้านครอบครัวสำคัญที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรครอบครัวต้องเห็นด้วยก่อน แล้วก็คนที่เราคุยด้วยเนี่ยเราต้องคุยภาษาเดียวกัน เราต้องเป็นครอบครัวที่แบบว่าส่งเสริมซึ่งกันและกันน่ะจุดนี้มันสำคัญมากๆเลยนะคะช่วงที่พี่น่าเนี่ยทำธุรกิจเสื้อผ้านำเข้านะคะก็พี่น่ามีครอบครัวใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพี่น่าเนี่ยขาดเรื่องของการดูแลครอบครัวใส่ใจครอบครัวค่ะเลยทำให้ตัวเองเนี่ยขาดสมดุลในการที่ตัวเองเนี่ยนะคะชีวิตของตัวเองไม่สมดุลค่ะก็คือว่าเราเกิดเรื่องของปัญหาของครอบครัวเกิดขึ้นมาครอบครัวสำคัญมากจึงทำให้เรารู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรากับปัญหาที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราที่อดีตมาก่อนวันนี้พี่น่าถึงจะมาบอกให้กับทุกๆคนว่าครอบครัวสำคัญมากต้องเป็นคนที่เรียกว่ายอมรับจุดบกพร่องของเราด้วยถูกไหมคะการที่ครอบครัวจะของเราเนี่ยน่าจะ ทำให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นหรือว่าอะไรดีขึ้นเนี่ยตัวเราเองอ่ะเราเกิดมาเราไม่ได้สมบูรณ์แบบนะไม่มีใครเกิดมาสมบูรณ์แบบนะจริงไหมฉะนั้นเราก็ต้องรู้เลยว่าเราเนี่ยยอมรับก่อนว่าไม่สมบูรณ์แต่เราก็ต้องยอมรับที่จะเอานะคะจุดที่ไม่ดีเนี่ยกราวโอเคไหมคะเราต้องช่วยกราวตัวเองอ่ะเราต้องเอาขยะในสมองของเราขยะในจิตใจของเราอ่ะล้างออกไปให้หมดโอเคไหมถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ล้างออกไปเลยเราไม่ได้เอาขยะที่เหม็นๆในตัวเราอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ mindset ความคิดออกไปทำงานแล้วกลับมาแบบเหนื่อยๆนะคะแล้วก็พอกลับมาเหนื่อยๆแล้วนะคะ คุยกับครอบครัวก็ไม่อยากคุยแล้วนะคะปรึกษาก็ไม่อยากปรึกษาแล้วนะคุยคนละภาษาแล้วนะคะแล้วก็มันทำให้อารมณ์ของเราอ่ะก็หงุดหงิดง่ายขึ้นมันก็ไม่ดีถูกปะฉะนั้นเราก็ต้องกลับมาดูแล้วล่ะนะคะว่าสุดท้ายแล้วประสบความสำเร็จได้ในให้มันแบบสำเร็จในชีวิตจริงๆอ่ะของเราเนี่ยนะของมนุษย์8ด้านเนี่ยนะก็คือเราก็ต้องยอมรับว่าเราก็ต้องไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเราเองด้วยนะคะสิ่งนี้สำคัญมากสิ่งถัดไปให้มันเชื่อมโยงกับเรื่องของนะคะครอบครัวก็คือว่าเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะความสัมพันธ์เกี่ยวกับนะคะครอบครัวความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนฝูงความสัมพันธ์เกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานนะคะเห็นไหมทุกด้านน่ะมันสำคัญหมดเลยนะคะ การที่ประสบความสำเร็จได้แน่นอนขาดไม่ได้สักอย่างเลยใช่ไหม8ด้านนี้ขาดไม่ได้เลยนะคะแต่เราคือโชคดีมากไงถ้าเรารู้ตัวก่อนว่าเราเนี่ยนะตอนนี้กำลังขาดอะไรอยู่เราก็จงพัฒนาสิ่งนั้นให้ดีขึ้นในทุกๆวันนะทุกๆด้านโอเคไหมคะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยมันสำคัญส่งผลต่อความสำเร็จของเรามากๆเพราะว่ามนุษย์เนี่ยนะอยู่ด้วยการเป็นหมู่เป็นฝูงนะคะต้องมีเพื่อนโอเคไหมมนุษย์อยู่คนเดียวไม่ได้นะคะพระเจ้าสร้างมาให้มนุษย์เนี่ยมีคู่พระเจ้าสร้างมาให้มนุษย์เนี่ยมีอยู่เป็นแบบเพื่อนฝูงช่วยเหลือกัน support กันนะคะคือเราไม่สามารถเก่งได้ทุกด้าน คนเดียว ฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะทำธุรกิจก็ตาม มีองค์กรทำสร้างทีมก็ตามนะคะ เราทุกคนต้องรู้จักตัวเองแล้วก็นิสัยของเพื่อนของเราด้วย และเราก็ต้องรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยนะคะขาดอะไร แล้วก็เราเนี่ยนะคะเอาสิ่งที่เราขาดนี่แหละหาคนที่เขาสมบูรณ์แบบอีกด้านหนึ่งนะคะ มาส่งเสริมมาเติมเต็มให้กับการงานของเราเติมเต็มให้กับจิตวิญญาณหรือชีวิตของเรานะคะ ทุกด้านต้องพัฒนานะคะละเลยไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราจะไม่เติบโตโอเคไหมต้องอยู่ด้วยกัน support ซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกันอีกอย่างพี่ลีน่าถึงบอกว่า พี่นาเองก็ไม่สามารถเก่งในทุกๆด้านได้นะคะพี่นาเองก็ต้องการเพื่อนค่ะที่เขามา support ให้พี่นานะคะมาร่วมการทำงานนะคะหรือว่าที่เรียกว่าทำงานเป็นทีมนั่นแหละนะในโลกของตอนนี้นะคะหรือว่าเดี๋ยวอนาคตเนี่ยนะพี่นาบอกเลยว่าเรื่องของการสร้างทีม หรือว่าเรื่องของการทำงานเป็นแบบว่าเป็นอยู่เป็นหมู่หมู่เป็นกลุ่มๆนะคะมันคือสร้างสังคมค่ะ สร้างสังคมใหม่เป็นของเราโอเคไหมเราอยากได้สังคมอะไรเราก็สร้างมันขึ้นมานะคะพี่นานะคะตั้งเป้าหมายไว้ว่านะคะจะช่วยคนออกมาไลฟ์สดให้ได้100 คนนะคะและพี่นาเองก็จะทำให้ทุกคนดูเลยค่ะว่าถ้าเราเนี่ยกำหนดชีวิตของเราเองนะคะแล้วก็ตั้งเป้าหมายแล้วการวางแผนไว้เนี่ยมันสามารถกำหนดทิศทางของเราได้โดยอัตโนมัติค่ะไม่ต้องกลัวมีพี่นาเดินทางไปเป็นเพื่อนจะออกมาไลฟ์สดค่ะอยากจะออกมาทำอะไรนะคะก็ออกมานะคะเดี๋ยวพี่นาไปเป็นเพื่อนโอเคไหมทุกคนว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบตั้งแต่เกิดแต่ทุกคนจะเติบโตได้ด้วยการที่ลงมือทำแล้วการที่เรียนรู้กับสิ่งที่ผิดพลาดมานะคะคือเราเนี่ยยิ่งผิดพลาดบอกเลยว่าเราจะยิ่งเติบโตอย่างพี่ลีน่าเองนะคะผิดพลาดมาเยอะมากๆนะคะไม่ว่าจะด้านของการเงินความคิดนิสัยนะคะความใจร้อนนะคะแล้วก็ด้านครอบครัวพี่ลีน่าก็ผิดพลาดมาเหมือนกันนะคะแต่เป็นอยากจะให้ ชีวิตที่เราผิดพลาดไปเนี่ยนั้นมันไม่ได้กำหนดถึงว่าเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเราเองได้เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราได้นะคะมันสามารถ ปรับทิศทางใหม่ได้หมดให้กับความคิดของเราเนี่ยว่าเราจะไปทางไหนเราอยากมีชีวิตแบบไหนเราก็ไปทางนั้นเลยค่ะทุกๆวันเนี่ยนะต้องที่จะนำสิ่งดีๆนะคะเข้ามาในสมองเนาะเพราะว่ามนุษย์เนี่ยนะคะชอบเรื่องของการตอบย้ำการทำอะไรที่ซ้ำๆค่ะเพราะมนุษย์ขี้ลืม <laughs> ยิ่งแบบอายุมากขึ้นเนี่ยนะคะอัลไซเมอร์ได้ <laughs> ฉะนั้นเราต้องใช้สมองนะโอเคไหมสมองเนี่ยใช้ไปกับสิ่งที่ดีนะคะอย่าใช้ไปกับสิ่งที่ไม่ดีดีไหมคะถ้าเราใช้ไปกับสิ่งที่ดีสมองของเราก็จะกลายเป็นเพชรได้ นะขณะเดียวกันเนี่ยเพชรยัง กว่าเพชรจะขึ้นมาเป็นแบบเพชรให้คุณเนี่ยเห็นแบบสวยงามเห็นแบบมีคุณค่าโดนแสงโดนทุกอย่างโดนฝนมาหมดแหละนะคะแล้วก็ต้องอดทนกับไฟด้วยใช่ไหมความร้อนด้วยใช่ไหมคะมนุษย์เรามีชีวิตอยู่ก็เหมือนกับเพชรอ่ะวันนี้เราอยากเป็นเพชรเราก็ต้องเรียนรู้กับมันอ่ะ ถัดไปนะคะก็คือด้านของการพักผ่อนเพียงพอ ผ่อนหย่อนใจต้องมีเที่ยวบ้างอะไรบ้างนะคะเห็นพี่หน้าไหมก็ไปเที่ยวบ้างนะคะถ่ายรูปสวยๆมาให้กับทุกๆคนต้องพัฒนาอยู่ตลอดเวลาค่ะคนประสบความสำเร็จระดับโลกนะคะไม่ว่าจะสำเร็จมากมายแค่ไหนแล้วก็ตามสิ่งที่นิสัยของเขามีในทุกๆวันก็คือว่า ตั้งเป้าหมายนะคะรับผิดชอบงานที่ทำก็ต้องรู้ว่าเราขาดอะไรเราถึงไปพัฒนาสิ่งนั้น หรือเรารู้ว่าจุดแข็งของเราคืออะไร คือความชอบของเราคืออะไร ถ้าเราถนัดที่จะทำในสิ่งนี้แต่ว่ามันยังไม่เก่งมากพอ เราก็พัฒนาจุดแข็งก่อนเลยค่ะนะถ้าจุดด้อยของเราอาจจะยากเกินไป เพราะเราต้องใช้ความพยายามและเวลาที่หนักหน่วงมากทีเดียวนะ แต่ว่าเราสามารถใช้จุดแข็งของพัฒนาสิ่งนั้นไปก่อน ให้มันกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญอะอย่างวันนี้อะพี่น่าออกมาไลฟ์สดให้ทุกคนอะไม่ได้แปลว่าพี่น่าพูดเป็นตั้งแต่แรกถูกไหมคะ แต่พี่น่าเนี่ยคือมีปรารถนาไง มีปรารถนาที่จะอยากจะถ้าพี่น่าเนี่ยพูดเป็นในหน้ากล้องพี่น่ารู้ว่าพี่น่าสามารถช่วยเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนได้อีกเป็นล้านล้านคนอะนะโอเคไหมฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้มันเกิดผลลัพธ์อะไรจากผู้คนนะคะได้ผู้คนได้ประโยชน์หรือเปล่า สิ่งนี้สำคัญมากๆ เวลาที่พี่น่าสอนเรื่องของการ branding เนี่ยพี่น่าบอกเสมอว่าการที่เราจะออกมาไลฟ์สดเนี่ยนะคะให้ผู้คนติดตามเราหรือว่าให้ผู้คนเนี่ยนะเริ่มที่จะรู้จักเรา คนที่จะซื้อสินค้ากับเราเขาต้องรู้จักเราก่อนถูกไหมคะไม่ใช่อยู่ดีๆเราออกมาไลฟ์สดขายของแล้วคนจะซื้อเลยมันไม่ใช่แล้วนะคะมันยุคที่พี่น่าพูดว่าเมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเนี่ยมันอาจจะได้นะแบบนั้นนะแต่ตอนนี้มันนิสัยพฤติกรรมของคนมันเปลี่ยน คนจะซื้อสินค้าจากคนที่เขารู้จักก่อนเป็นหนึ่งพอเขารู้จักซ้ำๆแล้วเขาเห็นคุณค่าของเราแล้ว ลูกค้าจะเห็นคุณค่าของเราฉะนั้นเราก็ต้องรู้ว่าการที่เรามาขายออนไลน์ หรือว่าการที่เราออกมาสร้าง branding นะคะเราต้องรู้ก่อนว่าเราเนี่ยจะให้อะไรกับผู้คนที่เป็นประโยชน์โอเคไหมคะเหลืออีก2ด้านสุดท้ายนะคะ ด้านของการทำประโยชน์เพื่อสังคมเมื่อกี้พี่น่าพูดอะไรไป การสร้างแบรนด์เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนใช่ไหมคะอันนั้นแหละก็คือการ ช่วยให้คนอื่นนะคะได้ประโยชน์นะคะก็คือช่วยสังคมอีกด้านหนึ่งเลยนะ อะไรที่ดีๆ อะไรที่มีประโยชน์ต่อผู้คนนั่นแหละคือการช่วยเหลือสังคมอยู่นะเราไปกำลังที่จะสร้างเรื่องของคนกลุ่มใหม่ที่ขึ้นมา ที่เป็นคนกลุ่มที่มีทัศนคติที่บวกคนกลุ่มที่ช่วยเหลือกัน คนกลุ่มที่มี mindset ดีๆ เพื่อที่จะเป็นอะไรคะจะเป็นแสงสว่างให้กับคนอีกเป็นมากมายเป็นคนอีกเยอะๆที่เขายังไม่รู้ว่าสิ่งนี้มันมีจริงในโลกใบนี้เขายังไม่รู้สึกว่าเขายังไม่เคยสัมผัสในสิ่งนี้ แต่ถ้าเรานี้เนี่ยหลายคนที่ติดตามพี่น่าอยู่ ถ้าเรารู้ก่อนใช่ไหมคะเรารู้ก่อนเราก็ลงมือทำก่อนพอเราลงมือทำแล้วเราก็ไปช่วยเหลือคนอื่นได้อีกนะคะช่วยเหลือสังคม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริจาคนะคะเราก็ต้องมีงบประมาณนะคะเขาเรียกว่างบเนาะแต่ละเดือนที่เราได้รับมาเนี่ยรายได้ในแต่ละเดือนเราอาจจะบริจาคให้กับสังคม 5% 10% อย่างพี่น่าเองก็คือทำแบบต่อเนื่องนะคะทำแบบต่อเนื่องก็คือว่ารายได้ที่จากตัวเองเนี่ยนะคะคัดออกมาเลยนะคะ 10% ก็ต้องเข้าคลังของการช่วยเหลือสังคมนะคะ 10% นะ หลายคนอาจจะสอนเฉพาะแค่ว่า 5% เท่านั้นนะคะมันไม่เพียงพอเลยนะคนมันไม่เพียงพอนะคือเราเนี่ยได้ 100% ในกำไรถูกไหมคะแต่ถ้าเราเอาแค่ 10% น่ะให้กับสังคมอ่ะมันก็ไม่ได้หนักหนาเกินไปเราได้กำไรตั้ง 90% เรายังมีอยู่ 90% ฉะนั้นเราต้องรู้จักที่จะจับเขาเรียกว่าให้ผู้อื่นน่ะเราต้องเรียนรู้จากการกระทำของเรานะคะเราต้องเรียนรู้จากการกระทำของเราไม่ใช่ฟังมาไม่ใช่เรียนมาด้วยนะมันทำให้การพัฒนาด้านของจิตวิญญาณค่ะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่าถ้าเราใช้ตรรกะของความคิดเนี่ยนะถ้าเราใช้ความคิดเราไม่สามารถทำได้ ความคิดคือ ความสามารถของเรา ความคิดคือความสามารถของเรา แต่ถ้าจิตใต้สำนึกเนี่ยมันคือจิตวิญญาณ มันคืออาหารของจิตวิญญาณ แต่ถ้าวันนี้เราเรียนรู้ที่จะให้กับผู้คน มันคือด้านของจิตวิญญาณนะฉะนั้นด้านสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุดค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกอย่างไบรอันเทซี่เขาบอกไว้นะคะว่าถ้าเราเป็นคนที่อยากสำเร็จ เราต้องสำเร็จภายในก่อน นี่คือคนที่สำเร็จแล้วเขาถึงมาพูดให้เราฟัง แล้วก็บอกว่าพี่น่าเองก็เชื่ออย่าง100%อย่างไม่สงสัยเลย มันคือแบบนั้นจริงๆนะคะ การที่พี่น่าเติบโตในวันนี้ได้ การที่พี่น่าสามารถที่จะเอาข้อมูลดีๆมาพูดกับทุกคนได้ เพราะว่าพี่น่าเติบโตภายในก่อนนะคะภายในมันสำคัญมากจิตวิญญาณของเราจิตใต้สำนึกนะคะหลายคนจะรู้จักคำว่าจิตใต้สำนึกเนาะไม่ต้องพูดถึงจิตวิญญาณเนาะจิตใต้สำนึกของเรานะคะ เคยเห็นไหมภูเขาน้ำแข็งอะทุกคนนะภูเขาน้ำแข็งที่พี่น่าพูดอยู่เสมอนะคะว่าใต้ของภูเขาน้ำแข็งเนี่ยนะคะมันก็จะกว้างใหญ่มากมหาศาลเลย นั่นคือพลังงานที่ยิ่งใหญ่มากๆที่มันอยู่ในร่างกายของเรา เราไม่รู้หรอกว่าเราเนี่ยนะมีพลังงานสิ่งนั้นอยู่ในร่างกายเรา แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งเนี่ยเราใช้บ่อยๆ เราใช้บ่อยๆ แล้วทำซ้ำบ่อยๆ อย่างพี่ลีน่าพี่ลีน่าก็จะเอาพลังของภายในเนี่ยออกมาสู่ในโลกใบนี้ นี่คือพลังของจิตใต้สำนึกค่ะ พี่ลีน่าไม่ได้ใช้ตรรกะในความคิดทำงาน ไม่ได้ใช้ตรรกะของความคิดในการออกมาไลฟ์สด ถ้าเราใช้ตรรกะของความคิดเนี่ยออกมาไลฟ์สดนะ เราจะคิดว่า เราพูดไม่ชัด เราพูดไม่เก่ง เราไม่มีความรู้ เราไม่สวย มีสิวขึ้นมาเฮ้ยอาย นี่คือตรรกะของความคิด ใช้ตรรกะความคิดใช้เอา แต่วันนี้เนี่ยพี่น่าใช้เรื่องของจิตใต้สำนึกที่จะ ใช้จิตใต้สำนึกทำงานทุกคนเข้าใจไหมมันคือพลังงานอะที่มันใหญ่แล้วมันเยอะมาก แล้วก็คุณจะไม่สามารถใช้พลังงานอันนี้หมดได้เลยทำไมโทนี่โรบินสามารถอยู่บนเวทีเป็นวันๆได้ โดยที่ไม่ต้องพักผ่อนเลย เขาไม่ได้ใช้ตรรกะในความคิดไงเขาใช้พลังงานที่อยู่ข้างใน เขาฝึกใช้พลังงานที่อยู่ข้างใน และมันทำให้มนุษย์คนหนึ่งเนี่ยมันเหมือนเป็นสิ่งมหัศจรรย์มันเกิดขึ้นมาในชีวิตอะ ชีวิตของเราไม่เราพัฒนาทุกๆด้านแล้วเนี่ยเราก็จะเรียกว่าสมดุลนะคะเจอกัน1 ทุ่มตรงนะคะ ที่เพจโค้ชน่าสอนสร้างแบรนด์ค่ะ